สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคือคลิปงานเด่นเลขนำโชครายไตรมาสนะคะ ซึ่งคราวนี้จะเป็นไตรมาสสุดท้ายของปี 2565 นะคะ ก็จะเป็นในช่วงเดือนให้ผลในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ เป็นการเปิดไพ่เต็มเซตทั้งหมด 10 ใบนะคะ ค่อยๆอธิบายอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายล่วงหน้าเพื่อให้เป็นแนวทาง นะคะในการใช้ชีวิตต่างๆเนาะนะคะ แต่ต้องบอกว่าการทำนายก็ยังเป็นการทำนายรวมยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆจากคลิปนี้ไป อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ในเรื่องธุรกิจงานเงินจำนวนมากเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ ส้มฝากนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับชาวกุมภ์เนี่ยส้มจะบอกว่าในช่วง 3 เดือนในเรื่องของดวงดาวเนี่ยมีดาวดีๆเข้ามาอยู่ในเรือนดีๆค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ว่าจะยังมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนวินาศอยู่ มันคือความเหนื่อยอ่ะ มันยังต้องเหนื่อยอยู่ มันยังต้องขยันอยู่นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเขาจะชอบคนขยันนะคะ เหนื่อยแบบไม่ต้องบอกให้ใครรู้ เข้าใจนะคะว่าคุณอยากบอกให้คนอื่นรู้มากๆว่าคุณเหนื่อยและภาคเพียรพยายามขนาดไหน นะคะ แต่ส้มจะบอกว่าให้คุณรู้ด้วยตัวเองเนี่ยแหละดีแล้ว นะคะ คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจ อะไรก็ตาม แต่เชื่อเถอะว่าการที่รับรู้ได้ด้วยตัวเอง มันคือการพึ่งพาตัวเอง และเมื่อวันใดวันหนึ่งมันถึงจังหวะที่ดีของคุณมากกว่านี้ คุณจะรู้สึกภูมิใจ ที่แม้กระทั่งการไปพูดให้คนอื่นรับฟังอ่ะ คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นการพึ่งพาละนะคะ ณ วันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จ คุณจะรู้สึกว่า ดีละ ที่เราไม่ไปเล่าอะไรให้ใครฟัง อาจจะน้อยใจบ้าง แต่มันก็ดีตรงที่ว่าพอวันที่ประสบความสำเร็จอ่ะ เราแทบจะไม่ต้องไปนึกถึงใครมาก เพราะเราเหนื่อยด้วยตัวเอง เราพึ่งพาตัวเอง เราผ่านอะไรมาด้วยตัวเอง ประมาณนี้เลยนะคะ มีดวงดาวหลายๆดวงที่ดี อย่างเช่นดาวพุธเนี่ย เขามาจากเรือนปุตตะและเรือนมรณะ และมาอยู่ในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นหลายคนจะได้มรดกเงินก้อน มีเกณฑ์ จะได้มรดกเงินก้อน ได้โชคลาภ จากเจ้าที่เจ้าทาง การขอเจ้าที่เจ้าทาง การมูต่างๆ ได้โชคลาภจากเด็กหรือคนท้องบริวารที่อายุน้อยกว่าลูกหลานอะไรเงี้ย สัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือบางคนได้เป็นมรดก ได้เป็นเงิน ได้เป็นที่ดินแบบนี้ค่ะ นะคะ หรือว่าเป็นเงินประกันเงินอะไร เป็นเงินก้อนอะมีแน่นอน มีได้แน่นอน ส้มบอกเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ ดาว เจ้าเรือนการเงินน่ะ ยังเดินไม่ค่อยโอเคอยู่ คือดาวพฤหัสบดีนะคะ เขายังเดินไม่ค่อยปกติอยู่นะคะในช่วงปลายปีเนี่ย เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเงินอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกระท่อนกระแท่นบ้างอะ มันเหมือนกระท่อนกระแท่น มันมีรายจ่ายเข้ามา มันยังมีอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ให้ดูแล ให้ดี นะ ให้ดูแลให้ดีในเรื่องเงินได้มาแล้วก็ต้องใช้จ่ายให้ดี ประกอบกับ ดาวเจ้าเรือนชะตาราศีของตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ไปอยู่ ในเรือนเพื่อนฝูง connection นะคะ แล้ว มันก็มีเรื่องของมฤตยูที่เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะยังต้องระมัดระวัง คนที่เข้ามานะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานหรือการเงินต้องพิจารณาคนที่เข้ามาให้ดี เพราะว่าในบางคนเข้ามาแล้วไม่ดีกับเรา นะ ต้องดูให้ลึกซึ้ง บางคนดี บางคนไม่ดีต้องดูให้ดี เพราะว่าจำนวนของคนที่เข้ามาแล้วไม่ค่อยโอเค อาจจะมีมากกว่า เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากในเรื่องคนนะคะ เอามาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ ในช่วงนี้เลยในช่วงกันยาเลยเนี่ย นะคะ ขึ้นไพ่ Justice ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความไม่ค่อยยืดหยุ่น นะคะ หลายคนจัดสมดุลในเรื่องการทำงานได้ดีนะคะ แต่ในบางคนมันก็ไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ ต้องระวังในเรื่องของคดีความด้วย ในบางคนอาจจะเป็นเรื่องของในบางคนไม่มีเรื่องคดีความ แต่อาจจะเป็นเรื่องของการที่ เลิกทำงาน ตัดจบ ผ่านมาละ คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนเส้นทางใหม่เลย อันนี้ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเส้นทางใหม่ จบกับงานนี้ ทำงานใหม่ ประมาณนี้ มีการออกจากงาน ออกจากที่เดิมประมาณนี้เลยนะคะ พอมาในช่วง ตุลานะ ในช่วงตุลาขึ้นไพ่6ถ้วยหัวกลับค่ะ ส้มต้องบอกว่าสำหรับไพ่ไปเนี่ย ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ เหนื่อย ต้องบอกก่อน มันไม่ได้เหมือนกับที่เราหวังไว้ บางทีงานที่เราเริ่มใหม่ อะไรก็ตาม โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ เริ่มใหม่ เรารู้สึกว่า เราไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ เรานึกว่ามันจะสบายๆ เราไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ นะคะ ยังสู้ไหวนะ แต่หลายๆอย่างมันไม่เหมือนอย่างที่เราคาดหวังไว้เท่านั้นเอง มันเป็นเรื่องสภาพจิตใจเท่านั้นเอง ที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย มันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้เลยเนอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้รับนะคะ จากในเรื่องการทำงานอะไรต่างๆ ในส่วนของเงินก็เสียเงินกับเรื่องอาหารการกินเยอะมากเลยนะคะ คือดูว่ามันไม่เท่าไหร่อะเนาะ ดูว่ามันไม่เท่าไหร่ แต่พอมันมารวมๆกันเนี่ย ในเดือนนึงเนี่ย คิดดีๆ คิดดีๆ เยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ย เยอะนะคะ ในช่วงพฤศจิกาขึ้นไพ่ The Lovers นะคะ จะมีคนมาเมตตา เสน่ห์ดีมากๆเลยเนี่ย ในช่วงพฤศจิกานะคะ คนรักใคร่มอบสิ่งดีๆให้ มอบตำแหน่งหน้าที่การงานให้ ในเรื่องเงินสิ่งที่ต้องระวังคือ บางคนมีคนมาเปย์เราเพราะเสน่หา แต่ในบางคนให้เราไปเปย์ ตัวเราเองอาจจะไปเปย์คนที่เรารู้สึกเมตตารักใคร่ แล้วเสียเงินเสียทองเยอะ อันนี้ให้ระวัง อาจจะถูกหลอกจากความรักใครอ่ะให้ด้วยเสน่หา อันนี้ต้องระวังในเรื่องเงินเรื่องนี้ แต่ในเรื่องงานต้องถือว่าดี มิตรภาพความร่วมมือ passion ความรู้สึก ที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเริ่มชินกับ สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะ ที่เราไปทำเราเริ่มรู้สึกชิน แล้วก็มี passion แล้วเรารู้ว่าควรที่จะทำยังไงให้มันไม่หมดไฟ ให้มันไม่ burnout อะประมาณเนี้ยนะคะ จะรู้สึกดีกับงานที่ทำมากขึ้นนะคะ สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างอะไตรมาสนี้ มีช่วงที่เบื่อ 2เหรียญหัวกลับ มีช่วงที่เบื่อ บางทีทำเท่าไหร่ทำงานเท่าไหร่ทำไมไม่ค่อยมีเงินเก็บคิดแบบนี้นะ มันก็เลยผ่านเบื่อเซ็ง แต่ถามว่าถอยไหม ไม่ถอย ชาวกุมไม่ถอยเลย เดี๋ยวชาลอตหัวกลับไม่ถอยอ่ะ บางทีบ่นเหมือนจะถอยละ เหมือนจะไม่เอาละ ไม่ถอยละรอบเนี้ย นะคะ จะไปให้สุดแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นก็ค่อยว่ากัน นะคะ ไม่มีวันถอยแล้ว เต็มที่ เต็มที่กับทุกเรื่องบอกเลยนะคะ ดีมากเลยอะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อๆบ้างเนาะนะคะ ในการปรับตัวเข้ากับคนอื่น หรือมีปัญหาในเรื่องหัวหน้าในที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าเรา ยังไงเราก็จะอยู่ตรงเนี้ย นะคะ คือถ้าเป็นตัวเราเองเราจะไม่ออกมาจากเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งง่ายๆ นอกจากว่าจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เป็นคนที่เรานับถือหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้ปกครอง เป็นพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาบอกให้เราเปลี่ยนเส้นทางหรืออะไรอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นตัวเราเองเราเลือก ณ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเลือกทางไหนแล้วเราจะไปให้สุด เราต้องการความสำเร็จ มากๆ เราไม่อยากเป็นคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ชาวกุมคิดแบบนั้น นะคะ คนใกล้ชิดเป็นยังไงบ้าง ผู้อุปถัมภ์อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ The World นะคะ ชาว วันเสาร์ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นอารมณ์แบบเขาค่อนข้างดื้อ ไม่ค่อยฟังชาวกุมนะ ถ้าเป็นบริวารดื้อหน่อย แต่เขาต้องการกำลังใจมากนะ ถ้าให้กำลังใจเขาเยอะๆอะความดื้อเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นซอฟต์ลงก็ได้นะ ประมาณนี้ เขาต้องการกำลังใจ ระวังเขาแบบอารมณ์เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าขี้น้อยใจอ่ะ เขาต้องการกำลังใจจากชาวกุมเยอะมากเลยนะคะ ถ้าไม่อยากให้เขาดื้อก็พูดดีๆกับเขาให้กำลังใจเขา เขาจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขึ้นไพ่2ไม้เท้าหัวกลับและ1ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุไฟเนี่ย มาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆให้คุณแน่นอน มีการมาบอกเรื่องราวดีๆค่ะ บอกเลยโอกาสใหม่มาแน่ จากชาวธาตุไฟ เขากังวลนะ ส้มคิดว่าเขาค่อนข้างคิดเยอะคิดมาก กังวลเกี่ยวกับชาวกุมเนื่องจากเป็นห่วง น่าจะเป็นในโซนคนที่เป็นห่วง แล้วก็หาอะไรดีๆ คำแนะนำดีๆ มาให้กับชาวกุมเสมอนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ มีสิ่งดีๆมาให้คุณเสมอ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของหัวหน้างานที่ต้องการจะมอบตำแหน่งหรือสิ่งใหม่ๆ อย่างที่เราต้องการให้เรา แต่เขาอาจจะกังวลว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่ชาวกุมคิดเอาไว้ ซึ่งเขาก็กลัวว่าชาวกุมจะคิดเป็นอื่นว่าแบบ เขาไม่ต้องการให้ตำแหน่งหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่จริงๆคือมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องรอแค่นั้นเอง เขาไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ บทสรุปในช่วงปลายปีค่ะ 8 ดาบหัวกลับ จิตใจล้วนๆ ส้มบอกเลย คนดีๆ คนที่รักเรามีมากมายเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือหัวจิตหัวใจของชาวกุมเอง บางทีมันมีความรู้สึกแบบ กังวล เครียด บางทีเครียดลงกระเพาะได้เลยนะ เวลาเครียดคือป่วยได้เลย พอเวลาเครียดจากจิตใจมันลงร่างกาย เพราะฉะนั้น เราต้องข้ามผ่าน toxic ไปให้ได้ ต้องทิ้งไปให้ได้อะ สภาพจิตใจค่ะ บางคนมีเรื่องของหนี้สินระยะยาว หนี้สินใหม่ๆ ส้มจะบอกว่าให้คุณดูคนให้ดี อย่างที่ส้มบอกไป โปรดอย่าไว้ใจใครง่ายๆ แม้จะเป็นคนที่เคยทำธุรกรรมหรืออะไรกันมาแล้วก็ตามนะคะ ให้ดูให้ดี พิจารณาให้ดีโดยเฉพาะเนี่ยเป็นเพื่อนฝูง connection คนสนิท คนเคยๆกันเนี่ยแหละ ระวังเขามาสร้างปัญหาให้เรา ในเรื่องเงินและเรื่องงานได้ ดูให้ดีนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเป็นอย่างไพ่นี้ ป้องกันได้ ดูคนให้ดี และในเรื่องสภาพจิตใจนะคะ ใครเป็นมากก็พบแพทย์ แล้วก็ต้องช่วยกระตุ้นตัวเองด้วยเนาะ ในการที่ให้ตัวเองสดใส ยามเช้าก็ไปเดิน ดูแสงแดดบ้าง ออกกำลังกายบ้าง อะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ เป็นการช่วยตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง ปัญหาและวิธีการแก้ไขอันนี้คือไพ่5ถ้วยหัวกลับ อย่างที่บอกไปมันคล้ายๆกันนะเนี่ย 2ใบคล้ายๆกัน 5ถ้วยกับ8ดาบหัวกลับ ไพ่2ใบนี้คล้ายกันมาก สภาพจิตใจ คุณรู้สึกว่า อะไรที่คุณได้รับในตอนนี้ คุณรู้สึกว่ามันยัง ไม่เท่ากับที่คุณคิดไว้ แล้วก็ค่อนข้างแคร์ คนรอบข้างมากๆเลย นะคะ แคร์คนรอบข้างมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเงินทั้งเงินเก็บทั้งอะไรมันยังไม่เท่ากับที่เราต้องการ แต่ว่าคุณมีความโชคดี คุณมีคนที่รักใคร่เมตตาคุณ คุณมีคนที่มอบโอกาสดีๆให้กับคุณ นี่คือความโชคดี ขอให้คุณเอาความโชคดีตรงนี้หล่อเลี้ยงตัวเอง สลัดเอาความโชคดีตรงนี้ดัน ความรู้สึกดีๆตรงนี้นะ ดัน toxic ออกไปให้ได้นะ ให้มัน toxic ให้มันไล่ลงตั้งแต่หัวจดเท้าให้มันลงไปให้หมดเลย ให้ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้ว่า toxic มันได้ไหลลงไปหมดแล้วอะ ต้องมอบพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่า สิ่งดีๆและพลังงานบวกมันไม่ได้เป็นคำกล่าวโลกสวยนะส้มจะบอก คือถ้าคุณรู้สึกขอบคุณแล้วมองสิ่งที่คุณได้รับจริงๆอะ บางโอกาสเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ แล้วบางทีคนอื่นน่ะมีคนอื่นที่เขารู้สึกอิจฉาคุณด้วยซ้ำ นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณมองความโชคดีตรงนี้และภูมิใจกับมันนานๆภูมิใจกับมันให้นานๆอยู่ใกล้คนที่เขา support ความรู้สึกคุณดีๆนะอยู่ใกล้คนที่เขา มอบพลังงานดีๆให้กับคุณนะ ขอคำปรึกษาจากคนที่พูดดีๆกับคนด้วย นะคะแต่ อย่าอยู่กับคนที่เหมือนกับ หวานเกินไปพูดหวานเกินไปแล้วคือแบบ จะเอาเปรียบคุณทีหลังอะไรเงี้ยอันเนี้ยให้ระวัง ดูดีๆนะคะ โอเคค่ะเรื่องสุขภาพ สุขภาพระวังโรคซึมเศร้าความเครียดความดันสูงเครียดลงกระเพาะปวดท้องต่างๆนะคะ ออฟฟิศซินโดรมต่างๆด้วยนะคะ เข่าขา มดลูกค่ะ แล้วก็ ในช่วงประมาณธันวาเนาะระมัดระวังการเดินทางนิดนึงเนาะ นะคะในการเดินทางต่างๆต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะนะคะก็ ในการเดินทางก็ใจเย็นเนาะอย่าใจร้อนนะคะ มาดูไพ่กันบ้างไพ่โชคลาภกันบ้างนะคะ ในเรื่องของโชคลาภมาจากทางไหนบ้างนะคะของชาวกุมนะ King of Pentacles เห็นไหม เงินเป็นตั้งเลย แล้ว Queen of Pentacles อีก โชคลาภชาวกุมมาจากชาวธาตุดินนะคะมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเป็นคนผิวสองสีถึงคล้ำร่างอวบก็ได้หรือเป็นคนผิวขาวก็ได้เป็นผู้หญิงเป็นคนรวยรักสัตว์นะคะ เป็นคนรวยรักสัตว์เป็นคนรวยจริงๆอ่ะควีนเหรียญอ่ะรวยมากนะคะที่จะนำโชคลาภมาให้ชาวกุมนะคะแล้วก็ บางคนได้มรดก เนี่ย คิงเหรียญเนี่ยบางคนได้เป็นที่ดินได้เป็นมรดกได้เป็นอสังหาก็ได้บางคนอาจจะไม่ได้เป็นเงินก็ได้ ประมาณเนี้ยส้มถึงได้บอกว่ามันมีเรื่องของมรดกจริงๆที่จะเข้ามานะคะบางคนก็อาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคได้นะคะ เนี่ยไพ่9ถ้วยเนี่ยโชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็มา เลขนำโชคนะคะได้934เลขนำโชคในช่วงไตรมาสนี้เอาไปทำอะไรก็ได้ถือว่าเป็นเลขที่ดีกับคุณนะคะ934 934ค่ะ ไพ่ดีๆทั้งนั้น นะคะต้องบอกว่าในเรื่องของโชคลาภก็เอาพอประมาณ คนจะถูกซื้อเยอะซื้อน้อยก็ถูก นะคะเพราะฉะนั้นเอาให้ไม่เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นค่ะ มาดูไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ แนะนำอะไรกับชาวกุมภ์บ้าง ไพ่บอกเลยว่า อย่าไปสนใจสิ่งรบกวนต่างๆ surrender your battles บางทีก็ต้องยอมบ้างคนที่มารบกวนจิตใจโน่นนั่นนี่ จะมาไฟจะมาแข่งกับเราทั้งๆที่เราไม่ได้อยากแข่งอะไรกับเขา ก็ไม่ต้องสนใจนะคะเนี่ย look up look forward ไม่ต้องสนใจทิ้งไปเลยคน toxic เรื่องราว toxic นะคะ ถ้ามันมีเรื่องของกฎหมายที่จะต้องเข้ามาเนี่ยมันมีเรื่องของคดีความหรือกฎหมายเนี่ยในช่วงนี้เลยนะคะ ถ้ามันมีเรื่องของกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนอะอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าอย่าเสียเวลาในการที่จะไปแบบโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนัก เอาแค่ที่จำเป็นก็พอ แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานไม่ดีทิ้งไป แล้วก็มาไฟกับการงานของตัวเองดีกว่า ต้องบอกแบบนี้ คือส้มจะบอกว่าชาวกุมภ์มีสิ่งดีๆเข้ามาจนบางคนก็อาจจะอิจฉาแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่านิ่งให้ได้นิ่งให้เป็นเนาะแล้วก็ยิ่งมาทำตัวเองให้ดีขึ้นนี่ยิ่งดีเลยนะคะ อย่าเอา toxic เข้ามา เอาแต่เรื่องดีๆดีกว่า คนอิจฉาก็เพราะว่าเราดีกว่าเขานะคะ A surprise is on the horizon แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนานะจะเกิดขึ้นตรงขอบฟ้าแสดงว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณเนี่ยแหละนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาไว้ ความสำเร็จต่างๆ สิ่งดีๆ มันจะเกิดขึ้นในไตรมาสนี้ เอา toxic ออกไปให้ได้นะ ภูมิใจกับสิ่งที่ได้รับนะคะ เพราะมันดีมากจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกุมภ์นะคะ ขอให้ชาวกุมภ์ทุกคนนะคะ มีหน้าที่การงานมีความก้าวหน้าสำเร็จร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ